สวัสดีครับเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
2 อาทิตย์
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
อยู่ขอนแก่นครับ
อยู่ที่นู่นเลย แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมน้อยที่นู่น
มีนักเล็กน้องๆในค่าย
ก็คือพวกในค่ายช่วยกัน ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
จะ20แล้วครับ
เราสูงเท่าไหร่
172
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับไฟต์นี้
58ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
เราถนัดซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับ เจ้า สิงห์สยาม เคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
ยังไม่เคยเจอกันเลย ตั้งแต่ต่อยมานะ
ครับ
อันนี้เป็นไฟต์แรก
ครับ
และได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
สาม
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรไปตรงนี้
ไม่ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ต้องเดินครับ
ก็ไปตามสไตล์เราเนาะ อย่างล่าสุดก่อนที่จะปิดโควิด เราได้ต่อยไว้ที่ไหน
โดยโคราชครับ
ต่อยที่โคราช ชั่งต่อยหรือปล่อยต่อย
ช่างครับ
ชั่งวันนั้นเจอใคร
นี่สู้จริงครับ
เป็นไง
ชนะครับ
ชนะมาวันนั้นเวทกันเท่าไหร่
55ครับ
55นี่เป็นปอนด์ก็ประมาณ
120
โอ้โหใหญ่เลยเนาะ
ครับ
แล้วก็พอต่อยไฟต์นั้นเสร็จแล้วก็หยุดเลย
หยุดเลย
อ๋อแล้วก็ยาวเลยใช่ไหม
ครับ
หยุดไปทั้งหมดกี่เดือนเรา
4-5 เดือนครับ
4-5 เดือน
ครับ
แล้วตอนนี้เป็นไงร่างกาย
ดีครับ
สมบูรณ์เรียบร้อย คือไม่มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บ ก็คือเราก็ตอนโควิดเราก็ซ้อมตลอดใช่ไหมไม่ได้ไปไหนเลย แล้ว อย่างเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ขอนแก่นครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับฝากพี่น้องชาวขอนแก่นช่วยกำลังใจครับวันนี้เต็มที่ครับ
เต็มที่แน่นอนเนาะ
ครับ
ไม่มีปัญหา
ครับ
ครับขอบคุณมากน้องชายครับผม